ปี 2557 ประเทศไทยมีประชากรประมาณ 65 ล้านคน ในจำนวนนี้มีผู้พิการมากถึง 1,800,000 คน หรือคิดเป็น 3% ของประชากรทั้งประเทศ แม้ว่าฟังดูอาจจะน้อย แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
สวัสดีครับผมชื่อบุญติดศรีงามนะครับ ตอนนั้นเขาจะเริ่มนิทรรศการนี้ที่ไบเทคบางนานะพอดีมีโอกาสได้รู้ข่าวจากเพื่อนจากสมาคม พี่ก็เลยมาลองยื่นใบสมัครมาสัมภาษณ์กับเขาดูก็สัมภาษณ์ผ่านครั้งแรกตื่นเต้น เพราะว่า เราคิดว่า เรา จะมีคนเข้ามาเที่ยวไหมมีคนอะไรไหมเขาจะเชื่อใจเราขนาดนั้นหรือเพราะเรามองไม่เห็นเขาบอกว่าเราเป็นไกด์ในห้องมืดของกระทรวงวิทยาศาสตร์ ก็ตื่นเต้นใช่แต่เราก็ต้องควบคุมตัวเองบางทีเขาตื่นเต้นหรือว่าตกใจในความมืดเพราะมันมืดมืดแบบสนิทจริงๆเขาก็จะกลัวเราก็ต้องพยายามคุม ตัวเราเองไว้แล้วก็ ให้เขาเชื่อมั่นในตัวเรา เขาจะให้เราเป็นผู้นำทางเขาอย่างมั่นใจ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายทีนี้ปัญหาที่นั่นก็คือคอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาเลย บางทีเจอเด็กเข้ามาบางทีคอยป่วนคอยอะไรมั่งเราก็จะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เลย อุปสรรคนี่ก็จะมีมั่งเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่ยอมรับก็คือคนไทยเรายังมีน้ำใจที่ดี บางทีเจอเราลงจากรถ ลงมาจากรถสองแถวเขาก็ถามเราว่าเราจะไปไหนจะข้ามถนนไหมเขาก็พาเราข้ามถนนมา แล้วก็ส่งเราขึ้นรถเมล์ สิ่งที่ได้ก็คือเรามีโอกาสได้มาบอกกับคนสายตาปกติ ว่าอันนี้โลกในความมืดถ้าเกิดว่าเราตาบอดไปแล้วเราจะมองไม่เห็นแบบนี้เลยสิ่งแรกที่เราจะบอกเขาเมื่อเราสรุปเราจะบอกว่าให้เขาพยายามรักษาและก็ถนอมดวงตาของเขาให้ดีและสิ่งที่เราได้จาก ตรงนี้เราความเห็นใจเข้าใจแทนที่ตอนนี้เราออกไปเดินข้างนอกบางทีเขาเจอเราเขามาทำความรู้จักกับเราเพราะเขาคุ้นเคยกับเราเคยไปเดินกับพี่คนนี้มานะเคยไปเดินกับพี่เก๋มานะเขาเข้ามาทักเราเขาเรียกว่า เขาก็ไม่มองเราอย่างเป็นคนที่ น่าสงสารหรือว่าน่ารังเกียจตอนนี้เขาเข้าใจเราไงว่าการอยู่ในสังคมร่วมกัน ทัศนคติก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นความเข้าใจเห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
คนพิการคือส่วนหนึ่งของสังคมเรา เพียงแต่เขามีร่างกายไม่สมบูรณ์พร้อม 100% เท่านั้น และถึงแม้ว่าร่างกายจะพิการ แต่ใจของพวกเขาไม่ได้พิการไปด้วย เขาสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างคนปกติ ถ้าหากเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจความรู้สึกของเขา ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ความสงสารหรือความเห็นอกเห็นใจ แต่สิ่งที่สำคัญคือการหยิบยื่นโอกาส ให้พวกเขาใช้ชีวิตในสังคมได้ด้วยตัวเอง คนทั่วไปก็ควรที่จะเคารพสิทธิของคนพิการ เพราะทุกวันนี้เราไม่เพียงแค่ไม่ให้โอกาส แต่กลับเบียดเบียนโอกาสที่พวกเขาควรจะได้รับ ลองมาสัมผัสกันและกันด้วยหัวใจ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สายตา